ของดีไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวเคี้ยวให้ฟังแทน อืมไม่กลัวขาดทุนเลยอะช่วงนี้คือเราติดมาก อร่อยจนต้องมีติดบ้านตลอด นี่ก็เพิ่งจะซื้อตุนมาเดี๋ยวเราจะเปิดรีวิวให้ดู เปิดป๊อปคอร์นคาราเมลกันก่อนดูความป๊อปคอร์นเคลือบคาราเมลของเขา อืม เคลือบคาราเมลมาแบบไม่กลัวขาดทุนเลยอะชอบที่เขามีแอลมอนด์กับแมคคาเดเมียด้วยอะ อืม อร่อยมาก เต็มสิบ เจอเม็ดมะม่วงด้วยเขาให้เครื่องมาแบบแน่นดีนะ แล้วเขาใช้เมล็ดข้าวโพดพรีเมียมจากอเมริกาด้วยนะ กินแล้วแบบอร่อยจริงเพลินมากหยุดกินไม่ได้อะ คือหวานน้อยแบบไม่รู้สึกผิดแต่รู้สึกติดแฮะวันเดียวหมด ของดีไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวเคี้ยวให้ฟังแทน ต่อที่คอนเฟกคาราเมล ได้ยินเสียงกรอบไหม อร่อยจนลืมกินข้าว